Container Showcase รีวิว ตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูป แบบไม่มีห้องน้ำภายในสีเทาแลมโบ สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับ เราจะพามาดูตู้สำเร็จรูปนะครับ ที่เป็นตู้ประกอบใหม่ที่เป็นออฟฟิศเตรียมจัดส่งที่แหลมฉบังนะครับจำนวน สิบสี่ ตู้นะครับ ในชุดแรกจะมีส่งไป สี่ ตู้นะครับ รายละเอียดของตู้สำนักงานรุ่นขายดีเทาแลมโบนะครับ ชุดนี้นะครับ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่นะครับ โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กมอกถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิม ที โอ เอ Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ Gripton อย่างที่เห็นในภาพโครงสร้างจะเป็นสีดำ ส่วนผนังและหลังคานะครับจะเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase ISOWALL ซึ่งลักษณะของแผ่นก็คือแผ่นเหล็กด้านบนเคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์เพื่อลดการก่อตัวของหยดน้ำและฝุ่น ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนกันครับ ส่วนตรงกลางจะมีโฟมเป็นโพลีสไตรีนโฟม โฟมขาวตัวนี้เป็นโฟมกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของโพลีสไตรีนโฟมซึ่งเป็นในส่วนของผนังและหลังคาของตัวตู้ชุดนี้ครับ ตัวตู้ชุดนี้ครับจะถูกพ่นทับและเคลือบสีอีกทีเป็นของ ที โอ เอ Gripton อย่างที่เห็นในภาพผนังนี่จะเป็นสีเทาแลมโบครับ ส่วนด้านในจะเป็นสีขาวครับ รายละเอียดของตัวตู้ครับ ตัวตู้มีขนาดกว้าง สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ยาว หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองจุดห้าศูนย์ เมตร มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายจำนวน สี่ หู สี่ มุม สี่ ด้านแข็งแรงนะครับตัวนี้ ด้านหน้าครับของตัวตู้จะมีประตูบานเปิดขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตรจำนวน หนึ่ง ชุด พร้อมกระจกบานฟิกนะครับ เพื่อให้มองเห็นได้นะครับ แล้วก็จะมีลูกบิดของเยล หูช้าง แล้วก็การกระแทกประตู stop door ตัวนี้ครับ ก็เปิดประตูมาก็นี่ครับ ลักษณะก็จะการกระแทกได้นะครับ ตัวนี้ระดับหนึ่งครับ หน้าต่างครับเป็น ยู พี วี ซี เอ นะครับ เป็นของ Hoffen เป็นบานเลื่อนสลับ ขนาดแต่ละชุดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คูณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตร พร้อมมุ้งลวดให้เรียบร้อย แล้วก็มีคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้มีให้ครบนะครับ ในโปรโมชั่นเนี่ยจะมี หนึ่ง ประตู สอง หน้าต่าง สามารถสลับมุมได้ อย่างลูกค้าชุดนี้นะครับ สิบสี่ ตู้นี้ก็จะไว้ด้านหน้าทั้งหมดครับ ก็คือ หนึ่ง ประตู สอง หน้าต่าง นี่คือด้าน หก เมตร มาดูด้าน สาม เมตร ด้านซ้ายมือครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของที่ตัวสามารถติดตั้งประตูหน้าต่างตรงนี้เพิ่มได้ครับ ส่วนด้านหลังครับที่เป็นด้าน หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ตรงนี้จะมีพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วแบบมีฝาครอบให้ หนึ่ง ชุด ทั้งภายในภายนอกนะฮะ ตู้ชุดนี้มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air Inverter ใหม่มกเบอร์ ห้า ขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู แล้วก็มีตัว ตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบภายนอกสลับต่อไฟเข้าตรงนี้แล้วก็สาย ground แท่ง ground แล้วก็นี่คือระบบการเดินท่อแอร์ออกมานะครับ นี่คือด้านสามเมตรฝั่ง ขวามือของตัวตู้ครับ รายละเอียดภายนอกครับของตัวตู้ชุดนี้ครับ ผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ นี่ผมรีวิวตอนประมาณ สิบสองจุดสามศูนย์ น ครับตอนนี้ รายละเอียดภายในของตัวตู้ครับ ฉนวนนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปมีในส่วนของผนังและหลังคาเรียบร้อยแล้วสังเกตดูครับฉนวนตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้สังเกตเสียงผมที่ชัดเจนและก้องขึ้นครับระบบไฟฟ้ากันก่อนครับเดินเข้ามาครับจะเจอกับสวิตช์ปิดเปิดของ Panasonic ปลั๊กคู่กาวของ Panasonic ตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับรีโมทเครื่องปรับอากาศแล้วก็คู่มือรับประกันนะครับหลอดไฟสวิตช์ไฟถูกควบคุมโดยสวิตช์ของ Panasonic ครับ นี่นะครับ หลอดไฟเป็น แอล อี ดี ของ Philips จำนวนสองหลอดปลั๊กคู่กาวมีให้สองชุดนะครับก็คือในตำแหน่งทางเข้าเสร็จจะมีหนึ่งชุด แล้วก็เครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ตู้ควบคุมของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit ไล่ลงมาใต้ตู้ควบคุมจะเป็น ตำแหน่งของปลั๊กคู่กาว Panasonic อีกหนึ่งชุดดังนั้นตู้ใบนี้จะมีปลั๊กคู่กาวสองชุดพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาดแปดนิ้วแบบมีฝาครอบ พื้นครับเป็นสมาร์ทบอร์ดหนาสิบหกมิลและปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนาสองมิลพร้อมคิ้วนะครับ บัวพลาสติกตรงนี้นะครับมีให้รอบตู้หมดแล้ว นี่คือภายในครับเปิดแอร์เขาก็จะเก็บความเย็นอยู่แล้วก็กันเสียงภายนอกเข้ามาเสียงผมจะก้องชัดเจนขึ้นแล้วก็ หน้าต่างครับบานเลื่อนสลับมีตัวล็อกให้เป็นของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดเป็น ยู พี วี ซี เกรด เอ ครับ เลื่อนสลับได้สองบานนะตัวนี้ แล้วก็มีมุ้งลวดให้ นี่คือตำแหน่งภายในของ ตัวตู้ใบนี้ระบบต่างๆ โอเคครับก็สิบสี่ใบนี้เตรียมจัดส่งที่แหลมฉบังนะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโปรโมชั่นตัวนี้ยังมีอยู่นะครับที่ฟรีแอร์ฟรีค่าขนส่งกรุงเทพปริมณฑลชลบุรีและจังหวัดระยองนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ โอ เอ แอส ไอ Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับขอขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามและชมขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ชุดนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ